จริงๆเรื่องเงินน่ะมันไม่ใช่ point หลัก
แค่อยากเจอแหละ
ใช่ point หลักคือ ถ้าเกิดตามหาแล้วก็ตามตัวได้จริงๆอยากคุยด้วย
อยากถามว่า
เรื่องนี้นี่เราก็รู้มาสักพักแล้ว สักประมาณเดือนพฤศจิกาแล้วที่เรา ทราบว่าเอารูปเรา ไปเผยแพร่ในทางที่ไม่ดี
ค่ะ
ก็ตอนแรกก็คุยกับแจ๊สเพราะว่า เฮ้ยเอาไงดีแจ๊สบอกว่า นึกว่ามองไม่เห็นละกันอะไรประมาณเนี้ยเราก็คอยระวังตัวแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ เขาเข้าไปแคปในแม้กระทั่งในวิดีโอคลิปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อซูมออกมาให้ แฟนเพจเขานะได้คอมเมนต์นะคะอันนี้ในอีกเพจหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเราก็หยิบแต่เสื้อผ้าที่แบบปิดเพื่อที่ไม่ให้เขามาแคปเราได้เลยสักส่วนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็แคปอีกจนล่าสุดอันที่โดนตัดต่อเนี่ย ก็คือว่าในรีทวีตใน Twitter แล้วแฟนคลับเขาส่งมาเยอะมากเลยจนเราต้องกดเข้าไปดู ทีเนี้ยมันเป็นอันใหม่อีกว่า เอารูปเราไป ตัดต่อเป็นโป๊เปลือย
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ อันเนี้ยมันเยอะไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยคำ เขาเรียกว่าอะไรคำคอมเมนต์ แล้วก็คำที่เขียนหัวเรื่องค่อนข้างรุนแรงอะสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันต้องลุกขึ้นมาปกป้องของตัวเองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้วันนี้ก็เลยได้คุยกับพี่ตั้มแล้วก็ ให้พี่ตั้ม ดูแลหน่อย
เท่าที่เห็นมีเยอะแค่ไหน
เยอะมาก <laughs> เยอะมากที่เขารีทวีตไอ้ล่าสุดนะคะ ก็เยอะมากแล้วด้วยถ้อยคำที่มันไม่ดีอ่ะ เราก็
คือไอ้แบบนี้มันมีมานานแล้ว
ใช่
มันมีมานานแล้วแล้วทีเนี้ย มันเคยมีมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วแหละแต่ทีนี้มัน คือคนอื่นเขาก็โดนด้วยนะ
เยอะมากเลย
แค่แจงอย่างเดียวมันก็เลยรู้สึกว่า มันต้องมีเคสตัวอย่างบ้างแล้วอ่ะ มันต้องมีเคสตัวอย่างบ้างแล้วอ่ะมัน ถามว่าที่จริงๆไม่อยากมานะ คือบอกแจงว่า มันเสียเวลา ถามว่ามันเสียเวลามันเสียเวลามากอ่ะกับการที่ผมได้แทนที่ผมจะได้นอนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อ่ะถ้าเมีย อยากทำก็ได้ไม่เป็นไรมันก็ดีเหมือนกันมันได้ มีเคสตัวอย่างอ่ะ ใช่ป่ะมันไม่ใช่เมียเขาไม่ใช่เมียเขานี่ เขาก็ถ้าเราไปทำกับเมียเขาบ้างเขาจะรู้สึกไง
เอาจริงเราโกรธไหมแบบมาทำกับเมียเรา
ก็ไม่ ก็ตามนั้นนะฮะถ้าก็ตามคดีความไปก็จบ เขามีแรงทำเขาก็ต้องมีแรงเชียร์ มันก็ต้องนักเลงพอใช่ปะล่ะประมาณนั้นแหละ
ภาพและคลิปที่เขาเอารูปเราไปใส่เนี่ยค่ะมีประมาณกี่คลิปอะคะที่เราจะต้องให้ตำรวจดำเนินการ
คือล่าสุดเลยนะคะ อันนี้เอาเราคุยกันเคสล่าสุดก็คือเคสใน Twitter เนาะเป็นภาพ รูปนี้เลย ซึ่งจริงๆเป็นรูปใน MV ที่ถ่ายเพลง 24 พฤษภาซึ่งมีเสื้อผ้าเป็นชุดออกกำลังกาย
จริงๆก็คือเป็นภาพนี้ เป็นภาพนี้แล้วเขาก็เอามาตัดต่อเอาชุดออก นะครับ วันนี้เราก็เลยต้องมาแจ้งความที่ปอทนะครับ ในความผิดฐานพรบคอมนะครับ เอาภาพโป๊เปลือย แล้วก็ตัดต่อรูปภาพของคุณแจงนะครับ ก็คดีเนี้ยนะครับ มีโทษจำคุกนะครับ 5 ปีนะครับ อยากจะบอกกับทุกคนเลยนะครับ ที่ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ที่ทำแบบนี้นะครับ คือ ตามกฎหมายแล้วเขาคิดเป็นกรรมนะครับ 1การกระทำความผิดไปโพสต์1ครั้ง หรือว่ามีการรีทวิตกัน1ครั้งเนี่ย ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้แต่ว่าเป็นภาพโป๊เปลือยแล้วนะครับ เราเห็นเป็นภาพของแจง เราคิดสนุกมารีทวิตนะครับ เราก็มีความผิดไปด้วยนะครับ แล้วยิ่งรีเยอะรี10ครั้งก็โดน10กรัมนะครับ กรัมละ5ปีนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็คงจะต้องให้ทางตำรวจนะครับ สืบหา IP นะครับ เพื่อที่จะจับคนที่ ทำแบบนี้หลายครั้งกับแจงนะครับกลั่นแกล้งนะครับ เอาภาพนี้ก็รู้อยู่มันไม่ใช่ภาพโป๊เปลือยจริงนะครับ เอาไปทำให้เขาเสียหายนะครับ ก็ต้องหาตัวผู้กระทำความผิดให้ได้นะครับ
อันนี้จะเอาผิดคนที่ตัดต่อหรือว่าคนที่คอมเมนต์ด้วยคะหรือว่าคนที่รีทวิตข้อความ
ก็คนที่รีทวิตทุกคนนะครับ คนที่มีการเผยแพร่ต่อนะครับ ตัวหลักเลยเนี่ยก็คือคนที่เป็นเจ้าของ
เจ้าของเพจ
คลิปอะไรพวกนี้นะครับ ที่เอาไปลงคนแรกนะครับ แล้วก็คนที่รีทวิตนะครับ ใครที่มีอยู่ในเครื่องหรืออะไรนะครับ จะบอกว่ารีบลบซะนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ร่องรอยทางคอมพิวเตอร์มันมีอยู่แล้ว นะ
คิดว่าเกิน100คนไหมคะ
<laughs> มันรีไปเกือบพันเลยนะ
มันรีไปเป็นพันคน
เลยได้เห็นไงคะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ารีไม่เยอะอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้เห็นอะไรพวกนี้แต่พอเราเห็นเราก็แค่รู้สึกว่าตอนแรกที่คิดว่าจะไม่เอาเรื่องเนี่ยเพราะเรารู้สึกว่าอายว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีข่าวเนี่ยลูกเนี่ยเราเป็นผู้หญิง เขาจะอายเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยพอเราโดนรอบสองเนี่ย เราคิดใหม่เลยว่า เฮ้ยฉันเป็นแม่นะฉันจะต้องทำให้เขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาถูกรังแกแบบนี้เขาจะต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองนั่นคือว่านั่นก็เลยจุดตัดสินใจแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็พี่ตั้มจัดการเลยค่ะเพราะว่าเคยคุยกับพี่ตั้มแล้ว ครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยพี่เอาไงดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ตั้มก็แนะนำว่าแจง เราก็ทำมาหากินเราเถอะเพราะว่า เรามองว่ามันเสียเวลา แต่ทีเนี้ยเราครั้งเนี้ยเอ้ยพี่ไม่ไหวแล้วอ่ะมันค่อนข้างเยอะเกินไปแล้วคิดว่าเราถูกคุกคามมากเกินไป
รุนแรงขึ้นเรื่อย
แม้กระทั่งในคลิปวิดีโอซึ่งไม่มีอะไรก็สามารถไปซูมแล้วก็แคปแล้วด้วยคอมเมนต์ที่มันแบบ
หลายคนโดนคนในวงการ
มันรุนแรงอ่ะ
ก็โดนหลายคน
โดนทั้งหมดเลยแต่เราก็แบบอ่ะให้เขาจัดการของเขาเองเพราะบางทีคนเราความรู้สึกไม่เหมือนกันแต่เนี้ยคือที่มาทำตรงเนี้ยคืออยากให้เป็นเคสตัวอย่างจริงๆว่าเฮ้ยบางทีเราก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นผู้หญิงแล้วก็
หลายคน
ถ้าใครเห็นก็ไม่มีใครชอบอะไรแบบนี้หรอกนอกจากกลุ่มบางกลุ่มเท่านั้นเอง
จริงๆก่อนที่จะมาถึงภาพนี้เราได้มีการติดต่อไปห้ามปรามเขาไหมครับผม
ๆหรือมี
แจงไม่เล่น Twitter ค่ะ
อืม
จังไม่ได้เล่นที่จังเห็นเนี้ยทั้งหมดเนี้ยจังไม่ได้เล่นเลย แต่ว่าน้องๆแฟนคลับเขา inbox เข้ามาให้เราเห็นเท่านั้นเอง แล้วจริงๆอ่ะส่งมาให้แจ๊ดก่อนแล้วแจ๊ดก็เลือกที่
ผมเป็นคนไม่นี่อยู่แล้ว ไม่ว่าใครด่าอะไรผมหรืออะไรผมไม่ได้ ไม่เคยโฟกัสเลยอะไม่เคยแบบแม้กระทั่งอย่างเรื่องของแจงอะก็ไม่ได้ไอ้นี่อะไรเพราะว่าเรารู้สึกว่า หายพวกเนี้ย มันหายาก
อืม
มันหายากมากๆยากมากๆอะ
อืมอืมอืม
มัน แต่วันเนี้ยมันต้อง ก็ตามแจงเขาก็ต้องการอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีแค่ในทวิตเตอร์หรือมีเป็น
ก็
เป็นโซเชียลอื่นตรงอื่นด้วยไหม
เว็บไซต์อื่นๆด้วยไหมคะ
มีอีกค่ะ
มีครับก็เดี๋ยวก็คงมีหลักฐานไว้แล้วแหละ
เรื่อยๆ
เก็บไว้แล้ว
เตรียมไว้หลายเว็บไซต์หลายอะไรแล้วนะครับ
เยอะมาก
กี่เว็บไซต์คะ
เดี๋ยวก็ ที่มีอยู่ตอนนี้มีทั้งหมด5เว็บไซต์นะครับ
เป็นเว็บโป้ทั้งหมด
ห้าเว็บไซต์นี่
มีเว็บโป๊ครับ แล้วก็ที่หนักจริงๆก็คือ Twitter
แล้วก็ที่รวมดารา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะมากจริงๆ
อืม
ทวิตเตอร์นี่กี่บัญชีทวิตเตอร์คะที่มีที่เป็นผู้โพสต์ภาพที่ไม่ใช่retweet
ตอนนี้
อะค่ะ
โอ้
กี่บัญชีคะ
บัญชีเดียวค่ะเพราะว่าเราเอาอันที่เห็นเลยล่าสุด
บัญชีเดียวกับอีกห้าเว็บไซต์
อืม
เราไม่
คือบัญชีต้นตอใช่ไหมครับ
คือมีตัวหลักเนี่ยแหละเอาอันนี้เปิดให้ดูเลยก็ได้นะครับ ก็ช่วยกันไป
<laughs>
สแปมด้วยนะครับคลิปโป๊เนี่ยนะครับ พอกดเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่คลิปของแจงหรอกนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแจงเขาดูได้คนเดียว
น่ากลัวมาก
นะครับ คือเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นพวกไวรัสหรือว่าอะไรนะครับ
อ่า
เอาข้อมูลทางโทรศัพท์เราไปอีกนะครับ เพราะว่าข้างในมันไม่ได้มีคลิปจริง ๆนะครับ ก็เนี่ยคือหลักแล้วก็มีคนรีทวิตต่อไปอีกหลายครั้งนะครับ400 กว่าครั้ง
จะมีการเรียกค่าเสียหายอะไรไหมคะ
จริงๆเรื่องเงินน่ะมันไม่ใช่ พอยต์หลัก
อืม
แค่อยากเจอแหละ
ใช่พอยต์หลักคือ
อืม
ถ้าเกิดตามหาแล้วก็ตามตัวได้จริงๆอยากคุยด้วย
อืมอยากถามว่า อืม
อยากคุยด้วยแค่นั้นเอง
อยากถามเขาว่าอะไร
ว่าอยากถามว่าเขามีความสุขไหมทำแบบเนี้ยในความทุกข์ของคนอื่น ในความทุกข์ที่ เฮ้ย มันเราไม่ใช่ดารานะ เราไม่ใช่ดาราแล้วเรา เป็นแม่คน เรามีลูกแล้วเรามีลูกผู้หญิง ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนอื่นทำกับครอบครัวคุณอ่ะ คุณก็ไม่มีใคร happy ถูกไหมแต่ว่าแค่เขาจะลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเขาหรือเปล่าเท่านั้นเองหรือว่าจะยอมให้เรื่องมันเงียบไปแบบนี้แล้วทำเรื่อยๆก็คือให้เขาดำเนิน ตามกฎหมายไปเลยเงินจะไม่ได้อยากได้ ไม่ได้อยากได้เงินที่มาตรงนี้ไม่ได้อยากได้เงิน
คิดว่าตามตัวยากไหมคะ
อย่างทนายคิด
ต้องหา
อันนี้คือก่อนที่เราจะมาแจ้งความนะครับเราได้มีการประสานกับทางตำรวจไว้ก่อนแล้วว่าให้ติดตาม
ว่าเคส
IP ตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาแถลงข่าววันนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวคงจะเข้าไปติดตามว่าถึงไหนยังไงเดี๋ยวคงได้เข้าไปคุยกับทางท่านรองผู้การนะครับ
อย่างแจงให้กำลังใจแจงไงเพราะว่าปกติแจงจะไม่ค่อยมองเรื่องพวกนี้ผ่านๆไปแต่ตอนนี้ก็เขาทนไม่ได้
ผมก็พู ดตลอดนะแจงแม่งเหอะ พูดอย่างนี้ตลอดนะ
เพราะเรื่องนี้เกิดมาประมาณ2
ช่างมันเถอะ
เดือนแล้ว
มันเป็นมันพักใหญ่แล้วพักใหญ่มากแล้วก็แบบ เราก็รู้สึกนะแต่แค่เราก็แบบมันเสียเวลาเรามากอะเสียเวลาเราจริงแต่ว่า อ่ะถ้า จะทำอย่างนี้ก็บอกแกมาก็ตามนั้น ผมก็พยายามไปบอกเขานะบอกว่า แกไม่ต้องมาหรอกไม่ต้องนู่นนี่นั่นหรอก ผมก็จะ หาว่าเรานิดหน่อยทนไม่ไหวแบบอ่อนแออะไรเงี้ย แต่ก็จริงมันก็เป็นเคสตัวอย่างได้เพราะเรื่องนี้มันเป็นมานานอ่ะเราเข้าใจได้แต่ทีนี้มันสกปรกไปคนเรามันดูคนเราอ่ะมันดูหนังโป๊ดูอะไรมันเป็นเรื่องธรรมชาติมนุษย์นะแต่สิ่งอย่างเนี้ยผมว่ามันสกปรกเกินไป สกปรกเกินไปมันไม่ใช่เมียเขาเนี่ย แต่ถ้าสมมติว่าอ่ะผมเจอเขาอย่างเงี้ยผมไปตัดเมียเขาคืนบ้างอ่ะแล้วก็ลงอะไรเงี้ยผมขอคืนแค่อย่างเงี้ยได้ไหมล่ะ แค่นั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเราคนเรามันมีหัวจิตหัวใจอ่ะมันสกปรกเกินไปแค่นั้นเอง
ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าถูกตัดต่อก่อนหน้าภาพเนี้ยค่ะเป็นภาพแนวไหนอะคะลักษณะโป๊เปลือยมาโดยตลอดเลยไหมคะ
ไม่เป็นภาพที่อยู่แม้ทั้งคือถ้าใน IG แจงอ่ะจะเห็นเลยว่าแจงไม่แทบจะไม่แต่งตัวโป๊เลย เพื่อว่าป้องกันตัวเองแบบใช้คำว่ารุนแรงเลยดีกว่าเหมือนมันติดอยู่ในใจเลยว่าเขาจะคอยแคปของเราหรือเปล่า
คือระแวง
สรุปคือใช่เขาไปแคป ในวิดีโอของรายการเราอ่ะไอแจ๊ดคุณแจงซึ่งเป็นแบบพวกคลิป vlog ปกติเขาก็สามารถซูมไปเพื่อแคปเอารูปหน้าอกของเราเอาอะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่มองว่าแบบ แปลว่านี่คือเขาตามติดเรามากเลยนะเพราะว่ารูปแต่ละรูปคือมันเป็นในวิดีโอ
ประมาณกี่ครั้งแล้วอะคะก่อนหน้าที่จะมาถึงจุดเนี้ยค่ะ
ทั้งนั้น ถ้าเป็น 10รูปอะค่ะ เป็น10รูปแม้ทั้งในคลิปวิดีโอของลูกอะใน channel ลูกอะวันเกิดลูกก็ยังไปสามารถไปเอามาได้แบบ เราก็ต้องเฮ้ยไม่ได้แล้วอะ
เรามีเบาะแสเขาไหมคะหรือว่าเราเคยมีปัญหากับใครที่เขาจะมาทำกับเราลักษณะนี้ไหมคะ
ไม่มีอะค่ะในนั้นก็มีดาราทั้งวงการนะคะ
เยอะเยอะมาก
ที่โดนกันในนั้นก็คือทั้งวงการพูดได้เลยว่าทั้งวงการ
พออย่างนี้พอแจงทราบนี้ทำให้การแต่งตัวเราเหมือนว่าเรากลัวไหมว่า
กลัวพี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมจริงๆใช่
นี่แทบจะให้ใส่ PPE เลยนะครับ ไม่ต้องให้เห็นเนื้อหนังเลยนะ
ปิดทุกอย่างปิดทุกอย่างแม้กระทั่งแบบจะใส่เสื้อกล้ามยังไม่กล้าใส่ เพราะล่าสุดที่ใส่เสื้อกล้ามก็ยังโดนอีก เราก็เลยแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วเหมือนเขาตามติดใน IG เราแล้วก็ในวิดีโอของเราตลอดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ ไม่เอาละกลัวมันกลัวจนมัน
วิตกจริต
ใช้คำว่าวิตกจริตได้ใช่
มันมีผลมาคุกคามถึงตัวไหมหลังเราไปที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ค่ะเพราะว่าจังไปอะจังก็จะไปกับแจ๊สจังไม่เคยไปคนเดียวอยู่แล้วจะไปไหนก็จะไปกับแจ๊สแล้วก็ผู้จัดการแล้วก็มีเพื่อนไปด้วยตลอด อันนั้นน่ะไม่กลัวแต่ว่ากลัวแบบนี้มากกว่า
รู้สึกไงว่ามันน่าจะเป็น
แต่ไม่ได้มี direct อะไรพวกนี้มาแปลกปลอม
ไม่มีค่ะพี่มีแต่ไดเรกมาว่าพี่แจงครับพี่แจงครับพี่แจงครับพี่แจงขามาดูหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราพอเรากดเข้าไปแล้วเราเห็นว่าเป็นรูปภาพเราก็ไม่กดดูแล้วเพราะเรารู้แล้วว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังๆอ่ะไอ้วันที่ภาพเนี้ย เยอะมากจริงๆจนต้องกดเข้าไปดู
รู้สึกไงบ้างว่า10 ปีน่าจะเป็น anniversary ของเราแต่ต้องมาวันนี้เพราะ
เออมันครบรอบ10 ปีที่
<laughs>
ฮะ
มาครบรอบ10 ปีกันที่
ที่ปอท
ปอท
ดีนะเปลี่ยน feel เลย
วันนี้ครบรอบ10 ปีแล้ว
ใช่เมื่อวาน
งงมาก
ไม่แต่เราจริงๆอ่ะถ้าไม่จำเป็นจริงอ่ะ
แต่ขั้น
จะพยายามไม่รบกวนใครๆเลย เนาะ ไหวปะเนี่ย
ฮะ
ไหวไหม
เนี่ยจริงก็บอกว่ามันเสียเวลานะแต่มันก็อยากทำเป็นเคสตัวอย่างอะ
อ่าอ่า
ใช่เอออันนี้ก็แค่อยากให้เป็นกรณีตัวอย่างเท่านั้น
เห็นดาราคนอื่นก็ยังสงสารเลยไม่ได้เห็นลูก
มีได้คุยกับดาราคนอื่นไหมคะว่าเราจะทำแบบนี้เรามาร่วมกันไหมหรือจะได้มีแรงมากขึ้นเลยอย่างเงี้ย
ไม่เราก็
บางคนเขาก็ไม่อยากเสียเวลาไง
ไม่ ใช่ทุกคนต่างคิดอย่างนั้นเพราะเราก็เคยคิดแบบนั้นมาก่อนแต่ว่า
แต่เนี้ย
มันก็อย่างที่แจ๊คพูดมันสกปรกเกินไปมัน
แต่แค่อยากเห็นอะแค่คนคอมเมนต์กับคนที่ทำแบบเนี้ยถ้าคนคอมเมนต์ก็อยากเห็นแล้วแค่แบบคิดอะไรวะ
ใช่เพราะคอมเมนต์คือแบบ
มันแรงๆเลยใช่ไหม
มันโหดจริง
ก็ดูแล้วแค่ขึ้นนั่นน่ะโอ้โหน่ะ
ไม่งั้นอยากให้แจงกับแจ๊สฝากบอกคนที่โพสต์กับคนคอมเมนต์ว่า
ถ้าเขาดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ให้เขาหยุดหรือว่ายังไงเพราะบางทีมันอาจจะแบบว่าแอคเขาอยู่ต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยจะ
ๆใช่จังอยากให้ใช้โซเชียลอย่างถูกวิธีดีกว่า
คือในกรณีนี้ผมบอกนะมันมี2อย่างนะสิ่งที่ผมออกมาตรงเนี้ยมันมี2อย่างเลยนะ1ทำให้มันมากขึ้น กับ2ทำให้มันน้อยลงแต่ก็คงไม่น้อยลงไปหมดหรอก แต่ผมแค่อยากเนี่ยที่มาเนี่ยผมอยากเจอคนที่ ทำแบบนี้ผมอยากคุยกับเขาแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรแล้วก็ทำให้เป็นตัวอย่างว่า แค่นั้นเองอ่ะพวกผมไม่ได้กระโถนไม่ได้มาทำอะไรผมก็ได้ ผมก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนคุณนั่นแหละ คุณทำอะไรคุณคิดนิดนึงว่าแบบ จริยธรรมของมนุษย์อะที่ควรจะเป็นอะ วิถีไหนวิถีของการอารมณ์มันมีวิถีของมันอยู่นะมันมีหลายวิถี ดีไม่ดีอะคุณรู้อยู่กับใจอยู่แล้วแต่ว่าก็เนี่ยก็ตามเนี่ยก็ดำเนินตามกฎหมายครับจบแค่นั้นง่ายๆ
แต่ทนายตั้มได้ที่บอกว่าได้คุยกับตำรวจแล้วก่อนหน้านี้คือ account นี้อยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศหรืออะไรยังไง
กำลังตรวจสอบอยู่ครับแต่คาดว่าคงอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแหละครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นบุคคลซ้ำๆกันนะครับที่ทำกับแจงมาตลอดนะครับ
น่าจะเป็นคนคนเดียว
กลุ่มคนซ้ำๆกัน
นอกจากพรบคอมแล้วจะสามารถเพิ่มข้อหาอื่นได้ไหม
จริงๆแล้วมันก็มีข้อหาที่เบากว่านะครับก็คือเรื่องของการหมิ่นประมาทนะครับแต่ว่าพรบคอมเนี่ยมันก็จะหนักกว่านะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันชัดเจนนั้น ภาพโป๊เปลือยเอาไปลงนะครับแล้วก็เป็นการตัดต่อรูปด้วยนะครับมันทำให้แจงเนี่ยความเสียหาย นะครับ